จับตาตัวเลข CPI ช่วงค่ำวันนี้หากหลุดต่ำ 3% อาจดันราคา gold spot ดีดแรง ส่วนทองไทยยังได้แรงหนุนจากเงินบาทอ่อนค่า สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 11 มกราคมเวลาผ่านไปรวดเร็วนะครับ สัปดาห์ที่ 2 ของปีกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ วันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป 50 บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 33,650 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 33,550 บาท ส่วนทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 34,150 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 32,942 บาท 68 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.05 บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทอ่อนค่าในช่วงท้ายตลาดวันนี้นะครับ เนื่องจากตลาดยังคงกังวลแรงกดดันของรัฐบาลต่อธนาคารแห่งประเทศไทยในการลดดอกเบี้ยนะครับ โดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ 34.85 ถึง 35.15 บาทต่อดอลลาร์ ทาง SCG Gold ระบุว่าราคาทองคำที่สมาคมค้าทองคำประกาศปิดบวกเป็นครั้งแรกหลังจากที่ปิดราคาเดิมตั้งแต่เปิดสัปดาห์มา ในระหว่างวันราคาทองคำไทยเคลื่อนไหวผันผวนสูงจากเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าหนุนทองคำไทยปิดบวกแม้ว่าราคา gold spot จะปิดลบก็ตามนะครับ ปัจจุบันราคาทองคำไทยกำลังทดสอบแนวรับที่ 33,600 บาท โดยทิศทางวันนี้มองว่าราคาทองคำไทยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ตามปัจจัยหนุนเรื่องของค่าเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่าและก็ราคา gold spot ที่เด้ง rebound นะครับ โดย SCG Gold ให้แนวรับแถว 33,400 บาท แล้วก็ 33,200 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 33,650 บาท แล้วก็ 33,850 บาท ไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับ ปิดปรับตัวลงอีก 5 ดอลลาร์นะครับ แต่ก็ราคายังไม่หลุดระดับ 2,017 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะปิดตลาดที่ 2,024 ดอลลาร์ ในภาพรวมราคา gold spot อยู่ในช่วงพยายามการสร้างฐานเพื่อรอลุ้นตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐทั้ง CPI ในคืนนี้แล้วก็ PPI ที่จะประกาศในคืนพรุ่งนี้นะครับ เพื่อหาสัญญาณทิศทางดอกเบี้ยที่ชัดเจนหลังก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่เฟดออกมาระบุว่าอาจจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ประกอบกับทองคำยังได้แรงขายการลดพอร์ตเพื่อจำกัดความเสี่ยงทำให้ราคา gold spot ลงไปแตะจุดต่ำสุดของวันที่ 2,020 ดอลลาร์นะครับ แต่ราคา gold spot ก็มีแรงช้อนซื้อทางเทคนิคในโซนดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีแรงหนุนจากดอลลาร์ที่ชะลอตัวตาม bond yield สหรัฐทำให้ดีดตัวขึ้นมาปิดตลาดแถว 2,024 ดอลลาร์ได้นะครับ เรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อสหรัฐซึ่งทางบลูมเบิร์กคาดการณ์ว่า CPI จะขยับขึ้นสูงจาก 3.1 เป็น 3.2% แต่ว่า Core CPI จะลดลงจาก 4.0 เป็น 3.8% ซึ่งจากการคาดการณ์จะส่งผลทางลบตัวหนึ่งแล้วก็ทางบวกตัวหนึ่งกับทองคำนะครับ หากตัวเลขเป็นไปตามคาดเชื่อว่าราคา gold spot จะ rebound เพียงเล็กน้อยเพื่อลงต่อนะครับ แต่หากตัวเลข CPI ที่ประกาศจริงต่ำกว่าคาดลงมามากเช่นต่ำกว่า 3% ลงไปก็อาจทำให้ราคา gold spot ดีดตัวขึ้นรุนแรงได้นะครับ แต่ตราบใดที่ราคา gold spot ยังไม่สามารถกลับไปทะลุยืนเหนือ 2,050 ดอลลาร์ได้ ภาพกราฟรายวันและก็รายสัปดาห์ก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเป็นการ rebound เพื่อลงต่อเช่นเดิมนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา rebound แล้วก็ให้ Open Short ที่ 2,033 ถึง 2,035 หรือว่า 2,043 หรือว่า 2,050 ดอลลาร์ มีจุด SL ที่ 2,054 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2023 2017 แล้วก็ 2010 ถึง 2,008 ดอลลาร์ ขณะที่ YLG มองว่าราคาทองคำวันนี้เคลื่อนไหวในกรอบทรงตัวระดับต่ำนะครับ มีการปรับตัวขึ้นอยู่ในระดับจำกัด ระยะสั้นยังคงมีแรงขายกดราคาไว้นะครับ YLG แนะนำเปิดสถานะขายหากราคาปรับตัวขึ้นไม่ผ่านโซนแนวต้าน 2,046 ถึง 2,064 ดอลลาร์ พิจารณาปิดทำกำไรหากราคาทองคำปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับ 2,009 แล้วก็ 1,992 ดอลลาร์ แต่หากยืนได้อาจมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งพร้อมงบการลงทุนหากราคาผ่านแนวต้านโซน 2,064 ดอลลาร์นะครับ ด้านฮัวเซ็งเฮงคาดว่าราคาทองคำฟื้นตัวในช่วงกลางวันวันนี้นะครับ หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงและก็ยืนเหนือแนวรับ 2,020 ดอลลาร์ได้ อย่างไรก็ตามราคาทองคำอาจฟื้นตัวไม่มากนะครับ โดยมีแนวต้านแถว 2,035 ถึง 2,040 ดอลลาร์ ทางนี้ฮัวเซ็งเฮงแนะนำเข้าซื้อทองคำรอบใหม่เมื่อราคาลงมาบริเวณ 2,020 ดอลลาร์ และก็ 2,015 ดอลลาร์นะครับ ตัดขาดทุนหากหลุด 2,015 ดอลลาร์ลงไป ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,040 แล้วก็ 2,045 ดอลลาร์ ปิดท้ายที่ GCAP Gold แน่รอซื้อที่ 2,016 ดอลลาร์ ให้รับที่ 2,016 2,009 แล้วก็ 2,004 ดอลลาร์ จุด stop loss ที่ 2,000 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,042 2,047 แล้วก็ 2,052 ดอลลาร์ อันนี้ก็คือข้อมูลภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้รวมถึงการคาดการณ์จากบริษัทค้าทองคำในประเทศที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผมพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของออสซิลิจำกัดมาดูกันว่าจะวางแผนยังไงกับการประกาศตัวเลข CPI คืนนี้นะครับรอติดตามกันก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิจำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัด ก็ไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับ มีทองคำเพื่อการลงทุน ทองคำเพื่อการออม ทองรูปพรรณหลากหลายเลยทีเดียว แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะครับคลิป Gold Outlook 2024 นะครับ ซึ่งทาง GoldAround ได้พูดคุยกับทางผู้บริหารระดับสูงของค่ายทองต่างๆ รวมถึงนักวิชาการนะครับ เกี่ยวกับทิศทางทองคำในปีนี้ รวมถึงปัจจัยที่ต้องติดตาม แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี ตอนนี้ออกประมาณ 4-5 คลิปนะครับ ไปดูกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ